มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเพิ่งรู้คุณค่าก็ต่อเมื่อมันกำลังจะหมดไปหรือกำลังจะสูญหายไป อย่างเช่นป่าจากบ้านเราเคยมีอยู่มากแต่ตอนนี้ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ใบจากทำประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะอย่างเช่นการทำหลังคาหรือทำฝาบ้าน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มหายากแล้วแต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง วันนี้เด็กๆบ้านคลองยายดำจังหวัดจันทบุรีจะพาไปดูค่ะ พวกใบจากอะไรพวกเนี้ย เวลาไปเก็บนี่เราไปเก็บกันเองหรือว่าเขาเอามาขายให้คะ
เก็บเองค่ะ
เก็บเองเหรอ ใครไปเก็บคะหญิง
ตัดเองค่ะ
ตัดเองอืม
ค่ะ
บ้านคลองยายดำ
แล้วมันไปไกลไหมที่ไปเอา
อำเภอแหลมสิงห์
ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะ
จังหวัดจันทบุรี
แล้วอย่างการเย็บจากเนี่ยที่เห็นเด็กๆเย็บกันเยอะแยะ
อยู่ริมคลอง มีป่าจากเยอะค่ะ
อ่ะ
เอามาเย็บ มาใช้ ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง ป้าปนและหลานๆ ช่วยกันเย็บไว้ใช้ไว้ขาย นี่คือเด็กหญิงสายบัวแถมเมืองปัก หรือว่าบัว กับเด็กหญิงรุ่งนภาภูลชัย หรือน้องหญิงค่ะ
ไหนบัวและอย่างไปเก็บจากมาเนี่ยแล้วก็ต้องผึ่งให้มันแห้งๆหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม แล้วบัวหัดเย็บจากมานานแค่ไหนแล้วคะ
ตั้งแต่ยังไม่เข้าเรียนนะ
เหรอตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆหนูหัดเย็บอะไรก่อนหัดอะไรก่อนตอนแรกๆคะ
ค่ะ ตอนแรกเอา ก้านยอดจากเย็บก่อนค่ะ
อืม แล้วก็ใช้ตอกเย็บ
ค่ะ
แถวหมู่บ้านเราเนี่ยนะ เขาเย็บจากกันเยอะไหม
ไม่เยอะเหมือนกันค่ะบางคนเขาก็ทำใบจากบางคนเขาก็เย็บจากค่ะ
อ๋อบางคนก็ไปหาใบจากมาเฉยๆ
ค่ะ
อืม แต่อย่างบ้านเรานี่หาเองเย็บเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใบจากพวกเนี้ย ที่เขาซื้อไปเนี่ยนะบัวเขาซื้อไปทำอะไรกันคะ
มุงหลังคาบ้านค่ะ
อืม
ทีก็ไปทำนากุ้งไปยกขนำอยู่ค่ะ
การเย็บจาก ที่ดีเนี่ย มันต้องเย็บออกมาแล้วเป็นยังไงคะน้องหญิง
สวยๆ
อืม ให้มันตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม ถ้าเกิดมันห่างๆล่ะมันจะเป็นยังไงล่ะน้องหญิง
เก๋ค่ะ
ถ้ามันเกนี่รั่วไหมเวลาไปมุงหลังคา
รั่วค่ะ
ป้าปน จนถึงทุกวันนี้นะ จากยังขายดีอยู่ไหมคะ คนใช้เยอะไหมคะ
มันขายสู้ตอนนั้นไม่ได้ค่ะ ตอนนี้มันขายได้แต่มันขายช้า
ใบจากก็หายากแล้วเนาะ
ค่ะ
มันหายไปไหนหมดละคะใบจากนั้น
จากไอ้นี่เขาขุดนากุ้งกันหมดน่ะ
แล้วป่าที่เราจะไปนี่คือป่าไหนล่ะป้า แล้วทำไมอย่างจากที่อยู่ข้างๆคลองแบบนี้เราถึงไม่เก็บล่ะคะ
ก่อนไม่ใช่ของฉันค่ะ
อ๋อ มีเจ้าของเป็นที่ๆไป
ค่ะ
อันนี้แปลว่าเจ้าของที่เขาก็มาเก็บใช่ไหมคะ
คลองเล็กๆนี้ เลาะเรื่อยไปตามหมู่บ้าน ป่าจากที่ป้าปนกับหลานๆมักจะไปตัดมาใช้ คือป่าจากผืนใหญ่
อีกแล้ว
ซึ่งอยู่ไกลออกไปทางปากคลอง
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
คลองนี่ไหลลงสู่อ่าวไทยค่ะ
นั่งคุยกับป้าดีกว่า ป้าแล้วอย่างอุปกรณ์เวลาเราจะเอาไปนี่นะ มันจะมีอะไรบ้างล่ะ
เอามีถังมีมีดเท่านั้นเองอ่ะ
อันนี้เรียกถังเหรอคะ
ค่ะเขาเรียกถังอ่ะ
ต้นจากต้นหนึ่งนี่กว่าจะมีลูกได้นี่มันนานแค่ไหนอะยาย
นานค่ะนาน มันต้องแม่มันนี่แก่หน่อยค่ะ
แต่ป่าจากมันช่วยยึดดินได้ดีเนาะ
ค่ะ
บัว แล้วในป่าจากเนี่ยเราหาอะไรได้บ้าง
หาหอย
หอยอะไรคะ
หอยจุ๊บแจงกับหอยพอก
อ๋อแล้วอย่างหน้านี้อย่างตอนเนี้ยมีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยจะมีเพราะฝนมันตก
อ๋อเหรอ
จากบ้านไม่ถึง 3 กิโลเมตร
แสดงว่าหอยจะมีมากตอนฝนเยอะเลย
จะถึงป่าจากที่หมายตาไว้
ฝนน้อย
อ๋อฝน
สักครู่จะไปบุกป่าจากด้วยกันนะคะ
อ๋อแถวที่ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ
แล้วทางนู้นหนูเคยไปไหมคะ
เคยไปเอาจากกับพ่อค่ะ
แม้ป่าจากจะเหลืออยู่มาก
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเลยไปทางนู้นเนี่ยป่าจากก็ยังทึบอยู่เหรอคะ
แต่เด็กๆบอกว่า นับวัน ก็จะน้อยลงน้อยลง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเลยตรงไปทางนู้นล่ะคะ
อย่างเช่นแถวนี้
ก็มีค่ะเป็นป่าจากเหมือนกัน
เมื่อก่อนเป็นป่าชายเลน
ค่ะ
มีต้นจากมาก เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้ว
เวลาเราไปตัดป่าจากนี่นะ เราสามารถ ตัดได้เฉพาะบางที่
ค่ะ
ตรงไหนบ้างล่ะคะอย่างของบัวเนี่ยบัวไปตัดตรงไหนมั่ง
ตัดตรงกลางมันก่อนค่ะ ต้องตัดพวก ที่มันมาเกะกะออกให้หมดค่ะ แล้วค่อยตัดใบมารีดค่ะ
เวลาตัดใบจากไปแล้วเนี่ยต้นจากตายไหม
ไม่ตายค่ะ
แน่ตายหรือไม่ตาย
ไม่ตายค่ะมันก็ขึ้นมาใหม่อีกค่ะ
แล้วตัดแบบไหนมันจะตายล่ะคะ
ต้องตัดรากมัน
อ๋อมันถึงจะตาย ทุกวันนี้เนี่ย พวกผู้ใหญ่เขาบ่นกันไหมว่า ใบจากหายากขึ้น
บ่นค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วมันมีผลยังไงไหมกับเรา
มีค่ะ ถ้าเกิดไม่มีไปจาก ก็ไม่มีงานทำค่ะ
ไหนยังไงนะคะ ถ้าเราจะเลือกใบจากที่ดีเราเลือกยังไงนะ
เลือกใบที่ไม่มีรูค่ะ
ใบไหนที่ไม่มีรูก็ใช้ได้เลยเหรอคะ
ค่ะ
ใบอ่อนๆเนี่ยไปทำอะไรได้
ทำหนังจาก
เอ้ยนั่นไงมีลูกจากด้วย
ค่ะ
ลูกจากนี่เราอย่างนี้กินได้แล้วหรือยังคะ
ยังไม่ได้ค่ะต้องต่อยดูก่อนค่ะเพราะมันยังเล็ก
ที่ อ๋อมันถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ช่วยกันยกอุปกรณ์ขึ้นบนฝั่ง เป็นดินเลนค่อนข้างเฉอะแฉะค่ะ
ยุงเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
พวกยุง
ยุงป่าจะยุงป่า
อ๋อ ตรงนี้หรือเปล่าป้า อ๋อ นี่คือเวลาเราได้ใบจากเราก็เอามาวาง
ค่ะในจากก็ปักแล้วก็เอามารีดแล้วก็วาง
ค่ะ
อ๋อ นี่มีรอยคนตัดไปเยอะแล้วเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ไหนน้องหญิงแล้วจะตัดอ้าวน้องบัวจะไปตัดทางโน้นป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทางไหนดีคะ
ทางนี้ค่ะ
นั่นน่ะสิสอนพี่นกเลือกด้วยเราจะตัดกันยังไง
อุ้ย
แสดงว่ามีคนมาตัดก่อนเราบ้างแล้ว
ค่ะ
ไอ้พวกนี้คืออันที่เขาไม่เอาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใบจากแบบไหนที่เราจะไม่เอา
ที่มันแหลกค่ะ มันแหลก
ที่มันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ค่ะ
ใบไหน
ให้นี้ค่ะ
นี้ได้ไหมอ่ะ โอ้อย่างนี้ถือว่าดีนะคะ โตเลย วางทิ้งไว้ก่อนเลยคะหรือแบกกลับไป
วางไว้ก่อนค่ะ
วางไว้ก่อน ทำไมถึงต้องคว่ำมันล่ะ
คว่ำตรงไหนก็ได้ค่ะ
นี่ วิธีการเลือกพี่นกเห็นบัวนะมองมองแล้วก็หาที่อันไหนก็ตัดก็ตัดเลยเนี่ยบัวเลือกยังไงคะ
เลือกใบที่ไม่มีรูค่ะ
อย่างเดียวเหรอ
ค่ะแล้วก็ใบ แก่นิดแต่ไม่แก่เกินไปค่ะ
แล้วถ้าใบอ่อนมากๆใช้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะใบมันอ่อนพอเพาะแล้วมันจะแตกค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วอันที่เราตัดทิ้งไว้แล้วนี่เรายังไม่เก็บไปเหรอคะบัว
ยังค่ะ
แล้วเรามาเอาตอนไหนล่ะ
มาเอาตอนที่จะกลับ
ตัดทิ้งตัดจนกระทั่งพอใช่ไหมคะ
ค่ะ
สงสัยตัวเล็กอย่างน้องหญิงยังฟันไม่ได้เนาะยังทำไม่ได้ใช่ไหมคะ อุ้ยนี่ไง ฮะ ดอกหรือลูกหรืออะไรคะ
ลูกจากค่ะ
ลูกจากกินได้หรือยัง
ยังไม่ได้ค่ะ
อีกนานแค่ไหนถึงจะกินได้ล่ะคะ
อีกหลายเดือนนะ
ก็ต้องทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ไหนเห็นตัดไปตั้งหลายอันแต่อันนี้ไม่ได้ตัดอันนี้ใบมันหรือเปล่าคะ
ยอดค่ะ
ยอดจาก
ค่ะ
เขาใช้ทำประโยชน์อะไรได้ไหมคะ
ทำใบจากสูบค่ะ
อ๋อที่เขาว่าสูบใบจากอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าพวกใบอ่อนๆล่ะคะที่เราไม่เอาเนี่ยเขาไปทำประโยชน์อะไรได้
ทำห่อขนมจากค่ะ
อ๋อ
จาก
อ๋อที่ขายใช่ไหมขนมจาก
เป็นปาล์มไม้ชนิดหนึ่ง
ค่ะ
มักจะขึ้นเป็นกอตามป่าโคลนเลน
อ๋อที่เป็นยาว
มีลูกเป็นทลาย
ๆสรุปว่าไม่รู้ถ้าอ่อนเกินไปมันจะเป็นยังไงล่ะคะ
กินได้ค่ะ เรียกว่าลูกจาก
อ่อนไปมันก็มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ
ต้นจากมีประโยชน์หลายอย่าง
อ๋อแล้วแบบนี้หนูเชื่อว่ามันน่าจะมีเนื้อใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ในป่าจากมีปูและแมลงต่างๆอาศัยอยู่ ตามโคนต้นและกาบใบ ตัดจนพอก็มารวมกัน ริดก้านเพื่อเอากลับบ้าน ต้องรีบหน่อยนะคะ ที่นี่ยุงชุมมาก
เอาไหม
ท้องฟ้าจรดน้ำ
ใบมันจะมีตัวเมียตัวผู้
สองมือจรดที่ใบจาก เก็บ มาถักร้อย เป็นหลังคาจาก หลังคาจากพวกเรา หลังคามีไว้กันแดดร้อน ไม่ให้เปียกปอนตอนมีสายฝน แต่แดดก็ร้อนจนเกินจะทน อากาศมันแรงไม่มีสายฝน
เราก็เอาใบมาสอดตรงนี้เอาใบสอด
โปรยปราย
ไม่ลื่นปื้อ ครบแล้ว
เห็นสีขุ่นโคลนแล้วทอดถอนใจ
สี่ ค่ะ
แขวนไหมหรือ
สีมันละไม้คล้ายคนใจด
ทิ้งไว้เลยค่ะ
วันเดียวได้
ค่ะ
ำ
แล้วเขาไปทำไงต่อล่ะคะ
แล้วเขาก็เอาไปปลด ปลดแล้วก็รีดให้ตรงไม่ต้องรีดกลับอย่างนั้น
ก็ไปมวนสูบบุหรี่ได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
น้องหญิงเอายอดจากร้อยไว้ขายให้กับคนที่ชอบสูบใบจากค่ะ
เอาเดินไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะพาเราไปดูหมวกใบจากด้วยค่ะ
ส่วนมากมันขึ้นตามไหนคะ
ตามที่มีน้ำค่ะ
คลองเล็กคลองน้อยเต็มหมด
ค่ะ
ในหมู่บ้านคลองยายดำ
นอกจาก
อำเภอแหลมสิงห์
จากนี่นะเขาเอามาทำ
จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้
หลังคาบ้านแบบที่เราทำเนี่ยค่ะ
แม้ต้นจากจะน้อยลง
เขาทำอะไร
แต่ก็ยังมีคนมาเย็บมุงหลังคา และเอาต้นจากใบจากมาใช้
พวกขนมอะไรบ้างล่ะคะ
ขนมใต้
ประโยชน์อีกมาก
นี้ค่ะ
เหรอข้าวต้มมัด
ค่ะ
เออใช่ข้าวต้มมัดที่เขาใช้ใบอ่อนหรือใบแก่คะ
ใบอ่อนค่ะ
ใบอ่อนเนาะนี่แล้วนอกจากทำฝาบ้านทำขนมจากด้วย
ค่ะ ทำยาสูบด้วย
เออทำใบยาสูบอีกด้วย แล้วเขาทำอย่างอื่นอะไรอีกนะคะ
ให้ทำหมวกได้
น้องหญิงทำหมวกเหรอ เออใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูที่เขาทำหมวกกันบ้านใครล่ะคะ
บ้านยายไม้ค่ะ
บ้านยายไม้อยู่ทางไหนล่ะ
ตรงนู้นนะคะ
เหรอยายไม้เขาทำหมวกแบบไหนคะ
ทำหมวกที่คลุมอะค่ะ
เป็นแบบไหนรูปร่าง
เป็นรูปร่าง
เป็นแหลมๆหรือเปล่าคะ
ค่ะไม่แหลมเท่าไหร่คะ
ถ้าทางฝนจะตกปล่อยๆนี่ที่เขาทำอิงกันไง โอ้ยช่วยกันเก็บใหญ่เลย โอ้ยหลบฝนหลบฝน ถ้าเกิดตากทิ้งไว้อย่างนี้เฉยๆได้ไหมคะไม่ได้เหรอยังไม่เปียกนะ ลาขึ้นเลยใช่ไหมคะ
อยากให้ปล่อยให้แบบนี้
ยายแล้วไอ้นี่เนี่ยมันก็คือตอนแรกตากเป็นวงๆก่อนเลยคะแล้วก็แกะออกมา แล้วก็ลอก แล้วหลังจากนี้ก็สูบได้เลยหรือ
ต้องไปลอกไอ้นี่ออก
อ๋อแหมหลายขั้นตอน
นี่คือป้าละไม้
อ๋อ
บัวกับหญิงบอกว่า ป้าไม้ทำหมวกเก่งที่สุด
กลัวฝน
ถ้าโดนฝนแล้วมันจะเป็นไงคะ
เป็นลา
ลา
เป็นลาแล้วลาขึ้น
ก็อดใช้ไม่ได้เลย
แล้วก็เสียแดง
ความจริงที่มาวันนี้ เด็กๆเขาบอกว่าจะพามาดูป้าไม้ทำหมวก ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ทำ
เหรอ
ยังไม่ได้ทำ
แล้วมีไหมหมวกที่จะให้หนูดูบ้าง
มี
ไหน
นี่เย็บแล้วแต่ทีนี้ขอบนี่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำมันต้องเตรียมเครื่อง
หมวกใบจากทนทาน
นี่
ทนทั้งแดดและฝน
ต้องมีได้
วิธีการทำก็ละเอียดสวยงามค่ะ
เอาลองไปใส่กันฝนดูสิ เดี๋ยวให้เดินตามฝนดูว่าเป็นยังไง
ไม่รู้อะไม่รู้แน่นอน เอาลองออก
ลองพิสูจน์หน่อย
เปียกค่ะ
ไหนพิสูจน์ว่าเปียกว่าไม่เปียกใช่ได้ใช่ได้ ยายแล้วทำลูกหนึ่งใช้เวลานานไหม
ลูกเนี่ยต้องทำถึง2 วันนะ
แต่มันท่าทางจะทนดีนะยายนะ
แหมเขาที่เขาใช้กันดีๆเขาใช้เป็น2 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย
ทีเดียวคุ้มเลย นี่ยายใช้ใบจากแก่หรืออ่อน
นมเนื้อ ปานกลาง แก่นะก็กรอบ อ่อนนะก็เปื่อยง่าย
ต้นจากเนี่ยนะ มันตายง่ายๆไหมคะ
ไม่ง่ายค่ะ
ส่วนมากถ้าเกิดมันจะตายมันเป็นเพราะอะไรบ้างคะบัว
เป็นเพราะหนอนกินมันค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ถึงขั้นตายเลยเหรอ
ค่ะ
ต้นจากมันจะตายด้วยวิธีอื่นอีกไหมคะนอกจากหนอนเจาะมาแล้วเนี่ย
มีวิธีที่คนตัดมันตายค่ะ
ตัดขนาดไหนคะมันถึงจะตาย
ตัดรากมันออกเลยค่ะ
เหรอทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นกันล่ะ
ไม่ทราบค่ะ
หมายถึงเขาต้องการจะตัดมันทิ้ง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราไปตัดใบจนใบมันโกรนไปหมดเลยเนี่ยมันจะตายไหมคะ
ไม่ตายค่ะมันก็ขึ้นมาใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราอยากจะ รักษาต้นจากนะ ให้อยู่กับเราไปนานๆเนี่ย เขาทำยังไงกันเหรอคะ
เขาก็ตัดใบที่ไม่ดีออกไปค่ะ
พวกใบที่มันเป็นยังไงที่มันเสียแล้ว
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้มีเป็นผลดียังไงล่ะคะ
ใบที่ดีมันก็ออกมาค่ะ
อ๋อใบใหม่เหรอ
ค่ะ